มันปีงได้อยู่
ก็คงได้
เจมได้ปลาไหม
ประเด็นคือคันเฮาเฮ็ดขุนแล้วมันสิได้บ่ล่ะบาด เอาปฏิบัติการล่าปลาอย่างในโกนไม้ ปฏิบัติการล่าปลาอย่างในโกนไม้
ขึ้นอยู่ดิ
คันมีมันต้องดิ้นแม่เอา
เบิ้ง
กลางคืนมามีมาจอบมึงอยู่ดิอันนี้
อั
ปลาบ่อยู่โกนมันสิไปไส
นนี้แรงมามัน
โอ้ยมันหัวจังสั่นมันก็บ่อยู่แล้วเนาะ
คุณนะคอน
แม่นว่า เออกวนแตก โอ้ยไปย้อนบ่อยู่เด้อจะมาเรียนเขาทางไตเด้อ เฮ็ดจังได๋ล่ะเฮาบาดนี้
คุณเดใหม่หนึ่งคอนหนึ่ง
มันก็สิอยู่ขวานนี่แล้วมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสมวกก่อนสมวกก่อนพี่น้อง เจอกัน ถ้าว่ามันพุ่งออกไปแม่ฟูกว่างหัน
ดูไปง่อย
เออมันพุ่งออกไปเลย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอ็ด โดนใจ ฮือมาแล้วเจียวมาแล้วมาแล้วนี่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 
มือกระจ้า
ช็อตเด็ดโดนใจช็อต เงียบเลย
บ่
ช็อต โอ้ยหลุดออกมาเกินได้เนาะ โอ้ย จัดไป งุ้มแล้วพี่น้องงุ้มแล้วงุ้มแล้วได้บ่ได้บ่ งุ้มแล้วงุ้มแล้วกำคอมันขึ้นมา
ได้อยู่
ว้าวว้าว ดึงออกไป โอ้ลุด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 
ใหญ่แท้
ดึงออกไป
ไม่ยินด้วยไปแล้ว
ไปแล้ว เอาโอ้นี่นี่นี่มานี่ลูกฟุกนี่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 
ไก่บ่
ซื้อมือเลย เดี๋ยวมาอีกประมาณ นั่นละมองนี่ละ มองนี่ละ พุ่งซะเนาะ
ใบใหม่มันไหลหอมกลับขึ้นมา
เออพุ่งซะเนาะ เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
ขอ
อ่า อ่าพุ่งซะเนาะ มันขึ้นหนูตัวบักใหญ่หนึ่งแลนออก เออ
ในจุดที่กูต้องมวนป้ายอีกแล้วนะ
โอ้พุ่งซะเนาะ
ลงไปเลยมันแล้วซะบอ น้ำมันไหล
บ่เห็นบ่
เอา
เขาอยาก
นี่ขว้างปลาไปเห็นบ่ฝูงนี่ นี่ขว้างปลาไปนี่ มันต้องไปนี่นี่
น้ำไตใบใหม่
เออ นั่นมุ่นมีแต่ขว้างมันไปตัวนั้น อ่า เอาเทียมลูกเอาเทียมมันสิกว่าเมื่อ หาปลาพี่น้องหาปลามวนๆ สองตัวแล้วสามกับถือเบ็ดบ้ามี จวด
ปลามันบ่อนอยู่บ่ไกล
นั่นเรียกกับขว้างปลาเขานั่นแหล้วนะ
วิบอมันบ่นนี่มันก็บ่น
บีบออก
ตัวบักเอฟพี่น้องตัวบักเอฟเดี๋ยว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 
จับให้แม่ปล่อยดู
อืม
ยกให้แม่ปล่อยดู
นั่นว่าแล้วเอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหมอย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า
เสียบเลย
ให้แม่ปล่อยดู
เอาได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งโอ้ยทางบุญกันได้จวดพี่น้องผม จวดพี่น้องผมไว้อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด จวด แก้วกับบ่ย้อนบ้ามีบ่ได้ที่บ้ามีผู้สี่เป้า
เฟรมเฮาเฟรมเฮานั่งเฝ้าปลาคอทั้งสองโตเด้
อ่ะ ไป กองเชียร์
อุ้ยมีอยู่
โอ้มันต้องเลียนเขานี่เขาเข้าไปไล่มาแต่พุ่นมันก็เลียนเขาโกนมันก็ถูกต้องแล้วเด้มันเอาตลอด
มาปลาดุกนะ
อืม อืม
ก็แล้วได้ก็ปลาดุก
เออปลาดุกก็เผาได้ผู้ใดเนาะเฟรมเนาะ
เอาพ่อกินไปเฮาเป็นแต่ได้เป็นแต่ได้ขาหมูอยู่วะ ขาหมูกะขา คันได้ลงทุนปานนี้แล้ว พ่อกินแล้วซ้ำนี่เดี๋ยวมื้อหลังเขามาดึกต่อพี่น้อง
เฮีย
พูน
เออ
เออไปเอาอีกตัวหนึ่งอยู่อยู่ทางเทิงผุนถือเบ็ดบ้ามีเด้นำเสนอเด้เด้
เอาเฟรมไม่พอได้ผัก
ไปพี่น้องผมจวดเรียกตัวเดียว
เอาเฟรมไปไร
เออ
ปักเจ้าของเลยบ่ได้หาหยัง
อืม อืม นะพ่อกินแล้ว
เออ
เอ อคุณนะพี่น้อง
ตัวบักย่างใหญ่เลย
คุณนะ จวดเอาถือไว้ไป
นี่นี่ซ่องนี่
อืม
มามา
คุณ
นี่
เนี่ยอันน้ำเด้อน้ำร้ายค่ะมึง
ดูนะ
จวดพี่น้องผมจัดไป ขอบคุณทีมงาน เดี๋ยวที่เหลือมาคอยเอาดีเรื่อย